สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดู เจ้า Colocasia Pigtail Princess นะครับหรือพวกเราจะเรียกกันว่าเจ้าหญิงผมเปีย นะครับรู้จักกันในนามของเจ้าหญิงผมเปียกันเคยทำคลิป เล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็ลอง ดูแล้วกันลองดูในช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวผม แปะ ลิงก์เป็นตัว i ไว้ให้บนคลิปแล้วกันนะครับลองกดเข้าไปดูนะครับว่า เจ้า Pigtail Princess นะครับมีที่มาที่ไปยังไง ก็วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นวันเดียวกับที่ ข้างๆบิกินี่ทีนี่นะครับได้แนะนำแล้วก็ตัดชำปลูกให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ มาต่อกันที่เจ้า Pigtail Princess นะครับใบจะเป็นไม้สามสีนะ เป็นไม้สามสีนะครับมีสี เขียวสีเหลืองนะครับเป็นครีมนะครับที่ mask บนหน้าเขาแล้วก็จะมีสีชมพูนะครับตรงแกนกระดูก เป็นสีชมพูอมม่วงนะครับแล้วก็มี mask ละเลื่อละเลื่อนะครับเป็นสีแดงสีม่วงบริเวณผิวหน้านะครับเป็นแบบนี้ นะครับก้านสีเขียวแบบนี้นะครับให้ลูกเป็นไหล เดี๋ยววันนี้ผมมี2ต้นที่จะทำการเตรียมการชำนะครับแล้วก็อนุบาลส่งให้ พี่นะครับที่เขาสนใจเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจ เจ้า หญิงผมเปียนะครับ Pigtail Princess ทักมาได้นะครับมาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะ รื้อนะครับขึ้นมาทีละต้นผมเอากระถางไซส์4นิ้วนะครับล่อรากไว้เหมือนเดิมนะครับล่อรากไว้แล้วนะครับเหมือนต้นอื่นๆที่ทำต้นไหนที่แบบออกลูกห่างแม่หน่อยหรือว่าออกลูกเป็นให้ลูกเป็นไหลเนี่ยผมจะชอบใช้กระถางมาล่อรากไว้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับเอาละครับมี วันนี้มี2กระถางนะครับจะมีกระถางนี้นะครับที่ล่อรากไว้นะครับเห็นป้ายขาวๆนะครับ มีกระถางนี้นะครับที่พี่เขาได้ ทำการ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็กระถางสีขาวนะครับ กระถางสีขาวกระถางนี้ไม่ใช่สีขาวกระถางสีดำนะครับ กระถางนี้เดี๋ยวจะขยับกล้องให้ดูตอน เอาขึ้นจาก วัสดุปลูกนะครับ เอาต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้เนี่ยมีไหลนะครับมีไหล3ไหลเลย นะครับมีไหล3ไหลเลยนะครับมีไหล3ไหล1 2 3ไหลนี่เลยนะครับถ้า งานคุณภาพแบบนี้เลยนะครับล่อล่าไว้แล้วใครสนใจนะครับทักมาได้เลย ง่ายๆนะครับล่อรากไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะเขาเป็นเส้นไหลใช่ไหมปลายไหล ไม้นะครับทุกต้นเป็นปลายไหลหมดนะครับใครได้ไปเนี่ย งามๆเลยต้นนี้ออกนะครับหน้าออกแล้วเหมือนกัน นะครับ หน้าออกแล้วเหมือนกัน รากทะลุกระถางทุกต้นนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวผมค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาปลูกมาชำให้พี่เขาเหมือนเดิม นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ นะครับ ได้รากขึ้นมาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอากระถางนี้นะครับเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่เหมือนเดิม ไหล3เส้น ยาวๆแบบนี้ติดไปด้วยนะครับ ไหลยาวๆ3เส้นแบบนี้ติดไปด้วยนะครับเนี่ย แล้วไหลเนี่ยเป็นปลายไหลอีกเหมือนกันนะครับ ใครอยากได้ทักมาเลยนะ แบบนี้ยังมีอีก นะครับแบบนี้ยังมีอีกใครอยากได้ทักมานะครับ ไหลยาวกว่าแขนผมนะครับตัวไหล3เส้นนี้ยาวกว่าแขนผมยังมีนะสเปคนี้ไซส์นี้ยังมีนะครับสเปคนี้ไซส์นี้ยังมี ใครสนใจทักมาเลยนะครับคุ้มแน่นอนเอาวางไว้ก่อนนะครับกระถางนี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปชำให้ดูเหมือนเดิมนะครับ พามาดูต้นนี้ต่อนะครับสีดำ นะครับกระถางสีดำตัดแยกออกจากเส้นปลายไหลแล้วกระถางสีขาวเนี่ยเป็นสเปคเดียวกับต้นที่เอาขึ้นเมื่อกี้นะครับ มี3ไหลปลายไหลเปิดแล้ว นะครับ แล้วตัวปลายไหลมันอะ ตัวปลายไหลมันอะนะครับ ผมให้ดู ตัวปลายไหลมันอะนะครับมีไหลของมันเองแตกออกเป็นกิ่งก้านสาขาอีกสเปคเนี้ยใครสนใจทักมาเลย นะครับ ไหลยาวกว่าแขนผมนะตัวปลายไหลเนี่ยนะครับ เอาไปเลยเนี่ยต้นกระถางเนี้ยกระถางสีขาวเนี่ย ใครสนใจนะครับใครสนใจลายต้นเขาอะปลายไหลเดิมอะเริ่มมาแล้วนะครับ 4-5 เส้นน่ะแต่ต้นนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ใครสนใจทักมานะครับต้นนี้ 2,000 นะครับต้นนี้ 2,000 กับไหล 3 4 โอ้โหไหลระยงระยางมาก เอามาดูกระถางสีดำนี่ก่อนนะครับกระถางสีดำนี่ก่อน อันนี้ก็มีลูกค้ารับไปแล้วนะครับเดี๋ยว ผมถ่ายให้พี่เขาดูด้วยนะครับส่งให้พี่เขาดูด้วยนี่ต้นนี้ลายออกชัดเจนเลยนะครับหน้าใบลายออกชัดเจนนะครับ ก็ล่อรากปลายไหลเหมือนเดิมแล้วก็เอากระถางล่อรากไว้แล้วก็ตัดแยกนะครับพอได้ขนาดที่ เราต้องการนะครับขนาดที่พี่เขาต้องการก็ ตัดแยกนะครับตัดแยกออกจากปลายไหลแล้วก็ให้รากเขาทำงานเองสัก 2-3 วันนะครับเนี่ย ก็จะได้รากประมาณเนี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาชำกัน นะครับโอเคครับอันเนี้ยมี3ไหลนะแต่ว่าไหลไม่ได้ยาวเหมือนต้นก่อนหน้าหรือว่าต้นที่ให้ดู กระถางสีขาวนี้นะครับ ไม่ได้ยาวขนาดนั้นแต่ว่าก็มี3ไหลคุ้มๆอีกเหมือนกันแถมหน้าออกแล้วนะครับต้นนี้อ่ะมา ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกัน อ่ะมาครับเดี๋ยวเรามาทำการชำกันนะครับ สองต้นนี้นะสองต้นนี้นะครับที่ตัดมาเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูก่อน นะครับของพี่เขา สองต้นนี้ เท่าไหร่กันมั่ง อันนี้ก็อยู่ที่40 เซนนะครับเฉลี่ย40 เซนส่วนต้นนี้ก็อยู่ที่40 เหมือนกันนะครับแต่ไม่ถึง40ต้นนี้40 กว่า45อันนี้38 37 37 เซนนั่นแหละแต่ว่าที่ได้ไปต่างกันมากก็คือ ไหลนะครับสองต้นนี้ราคาต่างกันนะครับสองต้นนี้ราคาต่างกัน นะครับรากเหลือๆล้นๆนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาปลูกมาชำกันนะครับจะเห็นว่ากระถางมันล่อรากไว้นะครับรากมันทะลุกระถางแล้วก็ เราจำเป็นต้อง ทำลายกระถาง นะครับ เราจำเป็นต้องพังกระถางออกไปเลย นะครับเพราะงั้น เดี๋ยวผมจะตัดกระถางออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดกระถางออกนะครับ นี่ โดยใช้กรรไกร ตัดกิ่งนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวผมขอฉีกก่อนนะ เพราะว่า โอเค ได้ละหนึ่ง สอง นะครับ ค่อยๆฉีกออกนะครับค่อยๆฉีกออกเพราะว่า รากเขาทะลุมาแล้วไม่ต้องเก็บกระถางละสำหรับ ลักษณะของรากขนาดนี้นะครับ ทำให้เห็นกันไปเลย นะครับทำให้เห็นกันไปเลย ว่า เราก็ปลูกกันประมาณนี้แหละนะครับ คืออย่างว่านะ อย่างของผมมันเป็นปลูกแบบงานอดิเรกอะเนาะ นะครับไม่ได้เป็นอาชีพหลักจากการขายต้นไม้เพราะงั้น การทำ ปลูกการทำจำนวนอะไรต่างๆก็จะไม่เหมือนกับ ทางร้านต้นไม้เขาทำนะครับก็จะ ใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อย ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ มาดูไปด้วยกันมาดูไปด้วยกัน นี่ แล้วก็ ระวังไหลนิดนึงนะครับ กระถางพวกนี้มันเป็นกระถางเกรดแบบราคาไม่แพงมากนะครับไม่ใช่กระถางแบบหนาเพราะงั้น หลัก15 บาท10 บาท5 บาทนะครับไซส์นี้ก็ประมาณน่าจะ5 บาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับสามารถ พังไปได้เลยนะครับ พังไปได้เลยเพื่อเราจะ รักษารากนะครับรักษารากของเขา นี่ได้ละ นี่ประมาณนี้เลยนะครับกระถางก็ทิ้งไป รากก็จะได้แบบประมาณนี้ รากก็จะได้ประมาณนี้นะครับมี1 2ที่เห็นนะ1 2 3ไหลเห็นไหมอันนี้เป็นรอยที่ตัดนะครับรอยที่ตัดออก จากเส้นไหลเขา นะครับเราล่อรากไว้เป็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะปลูกกัน นะครับเดี๋ยวเราก็จะปลูกกันวางไว้ก่อน พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาต่อกันที่ เดี๋ยววางดีๆเดี๋ยว ไหลนะครับเดี๋ยว พลาดพลั้ง เดี๋ยวไหลเสียนะครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ รากไม่เยอะกับ ไม่ถึงกับเท่านู้นแต่ว่าก็ถือว่าเยอะ ใช้ได้เหมือนกันอยู่ดีนะครับอย่างนี้นี่ไม่ยากนะครับเพราะรากไม่มี วัสดุปลูกขวางเยอะนะครับสามารถค่อยๆลูดออกได้ถอดกระถางออกได้ เหลือแบบนี้เดี๋ยวเอาไปล่อรากใหม่ได้นะครับส่วนกระถางที่พังไปแล้วก็ทิ้งไป นะครับนี่ผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นะครับผมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งความยาวของไหลที่ พี่เขาได้ไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับต้นนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาปลูกกัน ทีละต้นนะครับทีละต้น ไหลเขาไม่เปราะนะครับไหลเขาไม่เปราะไหลเขาเหนียวอยู่นะครับไม่หักง่าย ผมเตรียมกระถางสีดำไว้ขนาด5 นิ้วนะครับ2กระถาง นะครับก็เอา มะพร้าวสับใส่รองก้นกระถางไว้เหมือนเดิม นะครับ ใส่รองก้นกระถางไว้เหมือนเดิม โอเค แล้วก็ ลำดับต่อมานะครับ เอาวัสดุปลูกนะครับ ที่เตรียมไว้ใส่ลงไป นะครับส่วนหนึ่ง ก็น่าจะสักประมาณนี้เนาะ นะครับให้พอได้ รองก้นกระถางแล้วก็เหมือนเดิมครับผมก็จะรองก้นกระถางด้วย พวก วัสดุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแมลงนะครับสตาร์เกอร์จีใส่ไป นะครับสตาร์เกอร์จีนะครับเม็ดสีชมพู ออสโมโคสสูตรเสมอ13 13 13นะครับ ใส่ไป พวกนี้เขามีรากอยู่แล้วไม่ใช่การชำนะครับเป็นแค่การเรียกง่ายๆว่าเป็นการเปลี่ยนกระถางให้ดีกว่านะครับอย่าเรียกว่าชำเลย นะครับแล้วก็ ไมคอไรซ่าใส่ไปให้ด้วย นะครับช่วยในการเจริญเติบโตของรากพืชได้ดีมากๆนะครับ เชื้อราไมคอไรซ่า ใส่ไป ชึบ นะครับแล้วก็ เนี่ยพับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับช่วยในเรื่องของการป้องกันรากนะครับผมซื้อมาใหม่แล้วแหละเดี๋ยวมันก็คงจะถึงน่าจะอีก วันนี้วันเสาร์เนาะน่าจะวันจันทร์นะมั้งนะครับ ใช้ไม่ต้องใช้เยอะนะครับจริงๆแล้วเราใช้การผสมน้ำราดรดลงดินได้นะครับฉีดพ่นทางใบก็ได้นะให้เขาเกาะกับใบ ตัวนี้ก็คือไตโคเดอร์มานะครับไตโคเดอร์มา ลองก้นหลุมด้วยนะครับเพราะว่าช่วยในเรื่องของการป้องกันโรครากเน่าต่างๆอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ต้นนี้ก่อนละกันนะครับไหลยาวๆ จัดฟอร์มจัดรากนะครับ จัดฟอร์มจัดรากหน่อย นะครับ ปึ๊บ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรได้อยู่แปลว่าไม่ได้ มุกอะไรเนี่ยเอ้ามา ใส่ไป นะครับ ค่อยๆจับ นะครับค่อยๆจับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว เดี๋ยวผมดูถ้ามันมีน้ำหนักนะครับอาจต้องใช้ก้านร่มแต่ผมดูแล้วมันเบาๆนะครับแล้วก็รากเขาเยอะแล้วไม่โยกแน่นอน นะครับ ใส่พูนๆขึ้นมาหน่อยเพราะเดี๋ยวรดน้ำมันก็จะยุบลงไป ไม่จำเป็นต้องกด ไม่จำเป็นต้องกดแน่นอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอรดน้ำมันยุบลงไปเอง นะครับหนึ่งละนะครับอีกต้นหนึ่ง นะครับอีกต้นหนึ่งเอาไหลมาวนมานี่หน่อยแม่ยาวระยงระยางจริงๆมานะมานะมีนะเดี๋ยว ยังมีอีกนะยังมีอีกนะนะครับรากยาวๆแบบเนี้ย เอ้ยไหลยาวๆแบบนี้ยังมีอีกนะ ใครแบบ เห็นแล้วต้องจัดหน่อยแล้วทักมานะทักมาเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้สวยๆเลย เอาไปเลี้ยงสวยๆไม้สามสีสวยนะครับและตัวนี้เป็นไม้ไทยด้วยนะครับเคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับแนะนำไปแล้ว เป็นไม้ไฮบริดของคนไทยนะครับชื่อคุณโต้งนะครับ ทราบว่าท่านได้แบบ ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ ท่านได้จาก พวกเราไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ทิ้งผลงานชิ้นโบแดงชิ้นนี้ไว้ให้เราได้ชื่นชมนะครับก็ ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีไม้มีผลงานของท่านมาชื่นชมนะครับเป็น สิ่งที่ดีมากๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ นี่นะครับได้2ต้นแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอนุบาลไว้สัก1สัปดาห์อาทิตย์หน้าพร้อมเดินทางนะครับเดี๋ยววัสดุปลูกเนี่ยมันก็จะ รากกับวัสดุปลูกมันก็จะยึดกันนะครับ เกาะกันใหม่ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเหมือนเดิมเอาไว้ไปไว้ในโรงเรือน นะครับ โรงเรือน อันนี้ของพี่เขาเขียนป้ายไว้เอาป้ายแปะไว้ ส่วนของอีกท่านหนึ่งผมไม่ได้เขียนป้ายเพราะว่า พี่เขาเพิ่ง ทักมาเมื่อวานนะครับ ผมโพสต์ไว้ในกลุ่ม Facebook อะไรพวกนี้นะครับพี่เขาเห็นเขาก็ทักมารับไป ผมก็ส่งเป็นไฟล์เป็นวิดีโอให้ดูว่าต้นไม้ประมาณนี้นะครับถ้าพี่สนใจนะครับก็รับ พี่เขาก็ตัดสินใจรับไปนะครับ ปึ๊บมา ค่อยๆรดน้ำ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลยครับ รากเยอะอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวเอาวัสดุมาปิดรากไว้ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ สำหรับ Colocasia Pigtail Princess พามาดูการตัดออกจากเส้นไหลแล้วก็นะครับตั้งแต่การยกจากวัสดุปลูกแล้วก็มาเปลี่ยนกระถางนะครับ สองตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับส่วน ใครสนใจทักมาได้นะครับยังมีอีกนะครับก็ ในช่องทางติดต่อนะครับก็จะอยู่ใต้ลิงก์ใต้คลิป นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook Green Zone หรือว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Green Zone เหมือนกันนะครับจะมีในคำอธิบายจะมีช่องทางติดต่ออยู่ก็ทักมาได้นะครับมาพูดคุยกันได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย